เอาค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวพารวย สวัสดี FC สุผู้สุคนหรือว่าแฟนคลับแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เมื่อคืนนี้มีผู้โชคดีกับลาวพัฒนาของเพชรเมืองจันทร์ FC คอมเมนต์เข้ามาว่าเลขหลายตัวปานนั้นซื้อบ่มีกำไร คิดเบิ่งซะก่อนเด้อค่ะ มีกำไรได้ซื้อกับข้าวค่ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้กลับตัวค่ะ ลาวพัฒนาของเพชรเมืองจันทน์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ตอนเช้ามานี่ตื่นขึ้นมากะ ตัวเลขแนวทางกะมีมาฝากพี่น้องเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ <coughs> กะมีมาฝากพี่น้องเช่นเคย อาจารย์ทุกอาจารย์ ย่อมมีเข้ามีหลุดมีออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็เว้าว่าหลายโต หลายๆ คนก็เว้าว่าน้อยโต เฮาให้กำลังใจอาจารย์ผู้เฮ็ดตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ตอนเช้ามานี่แม่ครัวสิพาไปพบพ้อของไผบัดนี้ อาจารย์กบินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กทม. กทม. เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบน 5 กับ 7 เข้าที่หลักร้อย หลัก 9 กับหลัก 8 จับอยู่ขาด 3 วิ่งล่าง 0 กับ 1 จับเม็ดเดียว 61 วู้ น่าลงทุน เพราะว่าตัวเลขแนวทางหน่อยคู่แล้วก็หน่อยโตมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เฮาไปคุยกันในสายกับอาจารย์เลยเนาะค่ะ เมื่อคืนอาจารย์เพิ่นโทรมา แม่ครัวบ่ได้รับโทร
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ย โทรหาแม่ครัวเบอร์เก่าไม่ติดบ่อาจารย์
จ้า ฉันโทรเบอร์เก่าไม่ติด ก็เลยโทรไปหลายหนแล้ว โทรไปตั้งแต่หวยออกสักวันสองวันก็ไม่เห็นติดเนี่ย
โอ้
ก็นึกว่าเบอร์เก่าเป็นอะไรมีปัญหา
เบอร์เก่ามีปัญหาโทรออกไม่ได้ค่ะอาจารย์ แต่ว่ารับไลน์ได้ค่ะ
พอดี คนน่ะเตียนทางใต้อะนะ ทางใต้งวดที่แล้วนะ เขาโทรมาขอหวยวิ่ง หวยแล่นน่ะ ก็เลยบอกว่าหวยแล่นน่ะ ของแม่ครัวน่ะ เขาออกทุกงวดเลย
ค่ะ
เขาบอกว่ามีกี่ตัว บอกสองตัว สองตัวก็เอา เขาบอกว่า สองตัวนี่เขาวิ่งไปล้านนี่ เขาก็ได้ 3 ล้าน เขาว่างั้นนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเอา แล้วฉันก็ให้ไป 98 ที่งวดที่แล้ว
เออ
เขาก็ถูกนะ เขาถูกก็ได้กำไรล้านหนึ่ง เขาบอกว่า โอ้โห นี่เขายังส่งให้ค่ากาแฟมาให้ฉัน 2,000 บอกว่าไม่เอา ไม่ต้อง เขาบอก เออ ถ้าอาจารย์มาทำบุญ เขาว่างั้นนะ
ค่ะ
บอก เออ ฉันก็บอกว่านี่แหละ แต่งวดนี้เขาก็ขอมาแล้ว ฉันก็ให้แม่ครัวไป ให้ไปเนี่ย 21
ค่ะ
เนี่ย แล้วก็ที่กรุงเทพฯ ที่ กทม. อีกเจ้าหนึ่งที่แถวๆ ไม่ต้องบอกชื่อกันแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ขอมางวดที่แล้วก็ถูก งวดนี้ก็ถูกเนี่ย เขา
โอ้
เขาบอกว่า เราก็ถามว่า ทำไมของแม่ครัวแม่นนะ บอกแม่น ไม่เคยพลาดเลยนะ ออกมาตลอดนะ
ก็อาจารย์ก็บอกเขาดูคลิปแม่ครัวหน่อย ให้กำลังใจแม่ครัวด้วย
นั่นแหละ ก็บอกเขาแหละ ก็บอกว่าเป็นไงบ้างล่ะ เขาบอก เขาก็เนี่ย เขาบอกว่าไม่ใช่หวยฉันแล้วนะ หวยของแม่ครัวนะแม่น ว่างั้นเนี่ย วิ่งได้เลย แล้วว่างั้นนะ แล่นได้เลย เขาก็เลยเนี่ย ถูกไปสองเจ้าสองรายนะ ทาง กทม. แล้วก็ทางไอ้ใต้ ดีใจ ทางภูเก็ตนะ
ดีใจ ค่ะ ดีใจ
เราก็ดีใจด้วยนะ แต่ว่าเขาก็พูดถามมาอะไรมา เราบอกไม่เป็นไรหรอก ให้ถูกถูกไป เราก็อยากให้เขาถูก แล้วก็ถ้ามีเงินมีทองก็ทำบุญทำทานไปให้คนยากคนจนไปบ้าง แล้วว่างั้นนะ
ค่ะ
เขาก็บอก โอ้ ดี ได้บุญของแม่ครัว แม่ครัวให้หวย ให้ข้างบนวิ่งนี่ไม่เคยหลุดเลย เขาสังเกตดูนะ บอกว่าจริงๆ เขาก็โทรมาถามเนี่ย ปรึกษา
ค่ะ
ว่าจะหลุดไหม ไม่หลุด ของแม่ครัวก็ไม่หลุด งวดที่แล้วฉัน งวดที่แล้วฉันให้ไปนี่ไปละ ฉันให้ไป 5 กับ 7 เขาก็เอาไปผสม มันไม่ออก มันออกของแม่ครัวออกจริง แต่ว่าไอ้ของเรามันเสือกไม่ออก มันไม่เข้ากันไง ไปอยู่ข้างอะไรนะ
หลักร้อย
ไปอยู่ข้างหน้านะ
มันอยู่ที่หลักร้อยค่ะอาจารย์ ก็ยังดี มันอยู่ที่ตัววิ่งด้วยค่ะอาจารย์
จ้า นี่เขาก็เอาตัววิ่งอย่างเดียวไง คนที่ทางที่ว่าเขาเคยถูก เขาเตรียมเฮกันแล้ว แต่ไม่ใช่ มันไปอยู่ข้างหน้าที่ <laughs> ของแม่ครัวมาปักหลัก 10 ของฉันน่ะ 5 กับ 7 5 เสือกไปอยู่ข้างหน้า เขาแทง 97 97 95 นะ
ค่ะ
แล้วก็ 87 85 เขาแทงหมดแล้ว เขาแทงทั้งกลับ แทงเฉพาะข้างบน
ลอตเตอรี่จัดไปเลยเนาะ ลอตเตอรี่นี่คือจัดไปเลย
เออ เขาก็จัดลอตเตอรี่นะ คือ
เพราะว่าที่ กทม. ย่อมมีลอตเตอรี่เยอะเนาะ อาจารย์เนาะ
เยอะ เขาแหมลอตเตอรี่บานเบอร์ไปนี่ว่า งวดนี้ก็เลย ของฉันวิ่งน่ะ 3 กับ 5 ข้างบน
เดี๋ยว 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 วิ่ง บน3กับ5ค่ะ
จ้า แล้วก็ สามตัวก็ 631
อ่ะโอเคค่ะอาจารย์3ตัวค่ะ
สามตัวก็631
631ค่ะ
แต่แล้วก็ให้เล่น31กับ36ข้างบนนะ
3ตัวมี31 36โอ้2ตัวเนาะ
สองตัวให้31กับ36เท่านั้นแหละ คิดว่ามันถูกนะ
31
ของแม่ครัวก็แล้วก็อย่าลืมไอ้นี่ด้วยนะ
เอ้าอาจารย์ของแม่ครัวจะมาอยู่ที่หลักหน่วยบ่อหนึ่ง
ไม่รู้เรื่องของแม่ครัวออกทุกงวดเนี่ยแต่ว่า งวดแล้วฉันก็ให้ขาประจำนะเขาไปจับกันเขาก็จับเนี่ยมันเป็นพลาดของฉันมันไปอยู่หลักหน้าถ้าสิบ ถ้าอยู่ข้างหลังนะก็ถูกกันเยอะ
ค่ะ เอาอาจารย์บ่จับ3บ่ไม่จับ61บ่อาจารย์
61ด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าวินที่3ตัวมันจะมี 61
เอา 61ด้วย
ค่ะใช่ จะเต็มสูตรพอดีเลย ใช่มันก็ไม่หลายตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่หลายตัวแล้วฉันไม่อยากให้หลายตัวเพราะว่า หวยก็พยายามจับของแม่ครัวมาแล้วแหละมันบางทีบางครั้งมันฉันของฉันนะคิดในใจมันก็ไม่หลุดแล้วตอนนี้มันหลุดหนเดียวเท่านั้นนอกนี้ก็ไม่หลุดแล้ว
ค่ะค่ะค่ะไม่ของอาจารย์ก็ไม่หลุดมันติดอยู่ที่เลขวิ่งอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่นี่เรียกวิ่งเนี่ยเขาเอาไปเร็วแล้ว2 กับ 1 ของแม่ครัว
รอบนี้ของแม่ครัวจะเดินต่อหรือไม่ก็ยังไม่รู้เนาะอาจารย์เนาะ
เดิน 100% เลยเดิน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสถิติไม่เคยหลุดเลยจะอยู่หลักไหนก็แล้วแต่ของแม่ครัวเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ค่ะ
เชื่อมั่นได้เลย ใครยังไงก็แล้วแต่
แล้ว ค่ะแล้วล่างล่ะอาจารย์ตัวไหนดี
ข้างล่างก็ ข้างล่างก็9กับ6
วิ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้ชนแล้วค่ะชนล่างชนที่ 9 เด้ออาจารย์
9 กับ 6 แล้วก็2ตัวก็99กับ77ก็แล้วกัน
9กับ6 2ตัว99 77เนาะ
99แล้วก็77คิดว่าเบิ้ลนะ
รอบนี้บอกอาจารย์
ชอบเนี่ยคิดว่าเบิ้ล
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ได้เบิ้ลมานานแล้วนี่
<laughs> ถ้าเบิ้ลนี้หลุดกันกระจุยเลยล่ะอาจารย์
งวดที่แล้วนี่เสียดายมากเลยโทรมาเสียดายกันน่าดูเลย
ถ้าเบิ้ล
คนเธอกทมก็โทรมาบอกแหมอาจารย์ ของแม่ครัวนะเขามาแล้วละ9นะโดเลยแต่อาจารย์ไปอยู่ข้างหน้าจิบก็บอก
เออ
บอกว่างวดนี้เอาใหม่นะเอาไปเคล้ากันเอาไปวินกัน
อ่าอ่าอ่าค่ะ
คือหมายความว่า <coughs> ของฉันของแม่ครัวงวดนี้ก็2 กับ 1ของฉันก็3 กับ 5 ไปเคล้ากันเลยไปเคล้ากันอีกทีลองดูฉันคิดว่าไงก็ไม่หลุดแล้วทีนี้
อืม อาจารย์คิดว่าสามจะเดินเนาะ
คิดว่า3จะเดินไงก็เลยฉันบอกให้เล่นใน1 3อะไรเนี่ย3 1 อะไรเนี่ย
ใช่ถ้าเป็น13มันเป็นตัวเลขที่ไม่สวยเนาะอาจารย์เนาะ ถ้าเป็น
13 ไม่มันไม่ออกมันเป็นหวยอั้นยังไง
ใช่มันเป็นตัวเลขที่ไม่สวยเลย
ไม่ค่อยมีไม่เคยออกเลยดีกว่าถ้าออกก็ออก31ไปอย่างนี้
อืมยังไงก็บอก FC ด้วยให้ไปอยู่ที่หลักหน่วยนำเด้อเผื่อมันไปอยู่ที่หลักหน่วย
นะ ถ้า นี่ว่าฉันยังข้องใจไอ้เนี่ยไอ้3 3 2อีกตัว2 3อะไรเนี่ยของแม่ครัวมี2
ใช่มันถ้าเป็นไปได้ถ้ามัน
ฉัน กลัวจะเลขนี้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะอาจารย์ถ้ามันเป็นไปได้หนึ่งไม่ได้13มันน่าจะเป็น23ไหมตัวนี้แหละ
ก็แม่ครัวลงไอ้ข้างบน2 3อีกสักตัวนะครับ
มันน่าพิจารณาอยู่ค่ะอาจารย์
เพราะว่า แต่ว่าทาง FC ของแม่ครัวนี่ FC ของแม่ครัวเรียกว่า เล่นอยู่แล้วนะไอ้เนี่ยไอ้ กลับ เอาไปวินกันอยู่แล้วไอ้
ค่ะ
21กับ35เนี่ยเขาเล่นกันเขาวินกันอยู่เขาวินกันเยอะเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ก็เยอะแหม FC แม่ครัวนี่ไม่ใช่น้อยนะเดี๋ยวก็คุยกันเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC มากเลยค่ะ
ก็บอกว่าอย่าให้มาอยากให้มีสัก10 ล้านเป็นยังไง <laughs> แม่ครัวดีด้วยเพราะแม่ครัวรู้สึกใจบุญทุนทานทำอะไรทุกอย่างนี่ดีหมด เพราะว่าดวงแม่ครัวดีแล้วปีนี้
ค่ะ โอ้บอกอาจารย์
ไม่ขัดนี่
ดวงดีละบอก
ดีแล้ว
โอ้ยโอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อฉันเนี่ยเป็นคนดูหมอดูเก่งนะแต่ว่าฉันไม่เคยดูให้ใครหรอกถ้าดูแล้วก็รับรองดี ก็แม่ครัวดีแล้วล่ะต่อไปนี่ดีแล้วรุ่งโรจน์ขึ้น
ค่ะโอ้สาธุ
ต่อไป FC เป็น 10 ล้านน่ะ
โอ้สาธุสาธุค่ะ
ไม่แล้วเนี่ยไอ้ตัววิ่งเด่นมันมี9แล้วนะไปลง2ก็10
ค่ะ
ที่แม่ครัวจับก็มีไม่ใช่แต่93อ่ะ
ค่ะมีค่ะแต่ไม่ใช่ตัวเด่นเป็นตัวรองค่ะ
นั่นแหละก็ยังมีคนถูกแต่เขาถูกไม่มากนะเขาถูกแค่150
ค่ะ
บาทอย่างเงี้ยเขาก็คุยให้ฟัง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะมีคนถูกค่ะ อ่า
เขาบอกว่าถ้าของแม่ครัวนี่นะ ถ้าพูดถึงว่าถ้าออกตัวเด่นนะเขาถูกเยอะแต่ว่าเขาก็แทงในตัวกันนะเขาแทงหมดแหละที่ออกที่แม่ครัวจับมา
ใช่ ค่ะลอตเตอรี่
จับไอ้
หวยลอตเตอรี่บางคนก็ได้อยู่เพราะว่าจับ 42ข้างล่างของแม่ครัวไงคะอาจารย์
ก็ซื้อลอตเตอรี่ จ้า
ข้างล่างของแม่ครัวมี245ใช่ไหม
จ้า
แม่ครัวจับ41กับ42แม่ครัวลืม42ลอตเตอรี่ได้กันเยอะค่ะ
งวดนี้นะครัวเนี่ยนี่บอกจริงนะใจฉันนะเก่งข้างล่างนะ9เด่น
ใช่
กะเด่นเลย9
9 มันก็วินอยู่ที่91กับ92นี่แหละอาจารย์มันไม่ไปไหนหรอก
ตัวจริงๆ จ้าถึงว่า9แน่นอนแต่ว่าข้างบนน่ะยังไงของแม่ครัวนี่มีอยู่แล้วแล้วก็ของฉันไปวินกันเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่ากันไปนะ
ค่ะค่ะอาจารย์
แต่คนก็ว่าเขาไปซื้อลอตเตอรี่กันไปแล้วได้ อะไรเนี่ยพวกที่บอกไปนี่นะ บางคนก็บอกไปซื้อไอ้นี่นะไปซื้อ
ที่
ลอตเตอรี่ข้างล่าง
ค่ะ
991
ค่ะ
99อะไรเนี่ยเขาก็ไปซื้อกันแล้วลอตเตอรี่เขาเดินหาซื้อกันเขาบอกว่ายังหาได้เยอะยังไม่อั้น
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้าขอให้โชคดีนะ
จ้าจ้า ค่ะค่ะ
ขอให้โชคดีขอให้โด่งดังขอให้อยู่ยงคงกระพันเหมือนเดิม
ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่รุ่งโรจน์ขึ้น
ค่ะ
ผลบุญให้ช่วยแม่ครัว
ค่ะ
FC เยอะๆ
ค่ะ
มากๆขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสาธุ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าจ้า จ้าจ้า
จ้าจ้า เอาค่ะพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์กบินกทมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าววิ่งบน3กับ5จับคู่มีตัวใด วันที่16มิถุนายนของอาจารย์กบินเด้อค่ะเด้อ จับคู่มี631ส่วน2ตัวมี31 36 61 23เด้อค่ะพี่น้องเด้อ23บ่หลายตัวค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์กบินเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับวิ่งล่างนะคะ9กับ6จับคู่มี9977อ่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณามักกะจัดบ่มักกะเบิ่งแล้วกะผ่านไปขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เบิ่งแม่ครัวเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ